มีเรื่องให้ตามกันอีกแล้วนะฮะเพราะว่าล่าสุดนั้นนะครับสาวต่ายชุติมาได้โพสต์รูปแอปเปิลพร้อมแคปชั่นสื่อถึงใคร บอกไม่รู้จะสื่อถึงอะไรดูพยายามดีนะคะ ก่อนลบไปอย่างไวแต่งานนี้ครับชาวเน็ตนั้นก็แคปทันครับแบบนี้เรียกว่าข่าวเมาส์ข่าวเผือกต้องเตรียมตัวทำการบ้านกันอีกแล้วนะฮะเพราะว่าล่าสุดวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เลยครับมีคนออกมาแชร์ว่าต่ายชุติมานั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาลงกลาง IG Story ครับแต่ไม่นานสาวต่ายก็ลบโพสต์นี้ออกไปฮะงานนี้เนี่ยชาวเน็ตก็แคปทันเลยทำให้เกิดการวิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวครับโดยโพสต์ที่สาวต่ายนั้นได้ลบไปนะฮะบอกว่าต่ายได้แชร์ภาพลูกแอปเปิลที่ด้านหนึ่งถูกกัดกินไปแล้วแต่เงาสะท้อนในกระจกกลับเป็นผลแอปเปิลอีกด้านที่ไม่มีรอยกัดและก็มีข้อความดังนี้ฮะ นอกจากนี้นั้นสาวต่ายยังได้ใส่แคปชั่นเพิ่มด้วยว่าไม่รู้จะสื่อถึงอะไรแต่ดูพยายามดีนะคะลงแล้วลบหนูงงได้แม่พร้อมอีโมจิหัวเราะน้ำตาไหลครับอย่างไรก็ตามครับโพสต์ดังกล่าวของสาวต่ายก็ถูกลบออกไปหลังโพสต์ได้ไม่นานครับซึ่งชาวเน็ตนั้นตามแคปทันและเอามาแชร์กันต่อจนกลายเป็นที่วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากว่าเจ้าตัวนั้นต้องการสื่อถึงเรื่องอะไรแต่ก็มีอีกด้านครับที่มองว่าสาวต่ายตั้งใจสื่อถึงเรื่องราวในโลกออนไลน์ฮะอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดตามข้อความในรูปไม่ได้ต้องการจะพาดพิงถึงใครหรือเปล่าอาทิข้อความเช่นเราว่าใจเย็นๆดีกว่านะคะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่แม่อาจจะไม่สบายใจจะกระทบความสัมพันธ์ของพวกเขาเอานะคะเสียดายน่าจะมีเวลาบอกด้วยว่าลงตอนไหนเพราะในเพจที่1แชร์คือลงเมื่อวานเขาหมายถึงว่าโลกที่เห็นในโซเชียลอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดหรือเปล่าคะมันมีความหมายหลายอย่างเช่นในกระจกดูสวยงามแต่หลังกระจกเห็นไหมคะนักข่าวสตอรี่แอปเปิลหน้ากระจกกับแคปชั่นหมายถึงใครหรือเปล่าคะดาราอะไรนะคะอ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะพอดีซื้อแอปเปิลออนไลน์แล้วได้ลูกไม่ค่อยสวยเลยบ่นนิดนึงไม่มีอะไรค่ะไม่รู้คืออะไรแต่ต้องแคปไว้ก่อนซึ่งโพสต์ดังกล่าวนั้นนะครับก็มีเพียงแค่แม่ต่ายเท่านั้นครับที่รู้ว่าต้องการสื่อว่าอะไร
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ